ฮัลโหล สวัสดีค่ะพี่ทุกคน ขอบคุณที่ติดตามรายการของลามี่วิเคราะห์ SET และดูหุ้น top ด้วยนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 25 นะ เดือน 5 เป็นวันที่ดีมากเลยเนาะ ก็เป็นวันจันทร์เลยงานก็จะยุ่งนิดนึงนะคะ โอเค วันนี้ก็คือเมื่อวันเพิ่งไปลง Windows ใหม่ เมื่อกี้ลืมไปเลย ต้องเอาอะไรนะ ต้องเอาซอฟต์แวร์ที่เรามาอัดวิดีโอศึกษาด้านนั้น <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะ วันนี้ฝากให้ แล้ววันนี้วิดีโออาจจะสั้นๆนิดนึงนะ โอเค ให้ทุกคนทำการบ้านไปด้วย โอเค เนื้อหาสำหรับวันนี้มีทั้งหมด 3 ข้อเหมือนกัน ข้อที่ 1 วิเคราะห์ SET Index ข้อที่ 2 ลงทุนหุ้นอย่างมีหลักการมีเหตุผล 3 ดูหุ้น top ด้วยนะคะ ทีนี้นะคะ เรามาดูหุ้น top มีอะไรบ้างคะ มีหุ้น LPN Next ECL TRUBB Oli Super ด้วยนะคะ ส่วนหุ้นที่ของเพื่อนที่ถามมา BDMS GGC BGC L1 ASP วาด้วยนะ โอเค วันนี้ก็คือจะให้ไวนิดนึงนะ ลามี่ก็คือจะมาเริ่มมาเลยนะ โอเค แล้วพี่คนไหนที่อะไรนะมา อะไรนะ เรียกว่า มา channel ของลามี่ครั้งแรกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เปิดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดวิดีโอที่สำคัญเนาะ โอเค เรามาพูดถึง Index ก่อนนะคะ ทุกวันอย่าลืมเนาะไปที่กราฟหุ้น โอเค นี่คือเป็นโปรแกรมของเรานะ เข้าที่กราฟหุ้นของตรงนี้นะคะ สามารถอันนั้นก็จะเป็นของ SET Index แล้วเนาะสำหรับของวันนี้พี่ทุกคนก็สามารถเห็นได้ชัดเจนเลยว่าวันนี้นะคะสำหรับที่ตลาดของตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ เมื่อวันปิดตรงนี้วันศุกร์วันนี้ตลาดก็คือเปิดสูงแล้วก็สุดเปิดสูงก็ปิดสูงเหมือนกันนะคะ เลยตลาดก็คือจะผันผวนผันผวน แต่ว่าก็จะผันผวน up ขึ้นไปเห็นไหมคะ จุดต่ำของตรงนี้ก็จะ up ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ไม่เป็นไรริบบิ้นแดงอยู่ยังมีโอกาสที่จะเล่นได้ โอเคเนาะสำหรับของตรงนี้นะคะ ถ้าอยากรู้แนวรับแนวต้านของตรงนี้พี่ทุกคนลองดูซิแนวรับอยู่ที่ของแถวๆนี้ แนวรับที่สำคัญที่ใกล้ๆล่าสุดของตัวนี้อยู่ที่ราคา 1,281 นะคะ โอเค ถ้าสมมติว่าข้างล่างของตรงนี้มีเงินทุนไหลเข้าไปเรื่อยๆ เขาก็จะมีโอกาสที่จะอะไรคะทำเป็น rebound ต่อไปอีกได้ โอเคเนาะ ทีนี้นะคะเรามาดูกันสำหรับหุ้นที่ top gainer สำหรับวันนี้ กดที่ธงชาติไทยของตรงนี้ได้เลยนะ กดที่ธงชาติไทยของตรงนี้ ให้เขาหมุนเสร็จ 100% นะคะ 100% เสร็จแล้วเราก็จะสามารถที่จะไปถึงเปอร์เซ็นต์ชิ้นของตรงนี้คลิกขวา แล้วก็ ดูได้เลยนะ วันนี้นะคะเรามาดูหุ้นตัว number one ตัวที่ 1 LPN เนาะ ที่บอกว่ามากกว่าสัก30 ล้านขึ้นไป มี LPN next เห็นไหมคะ ตัวนี้ก็มีอะไรอีก TIUBB OLI แล้วก็ถัดไปคือ SIMAT แล้วก็ Super ด้วยนะ โอเค ให้พี่ทุกคนตัวนี้นึงตัวหนึ่งที่ 1 LPN แล้วพี่ทุกคนนะคะสำหรับหุ้นตัวนี้น่าจะยังคุ้นเคยอยู่ เพราะว่า วันศุกร์เราเพิ่งมาพูดถึงเหมือนกันจำได้ไหมคะ วันศุกร์ที่บอกว่าหุ้นแบบนี้นะคะเป็นไงบ้างคะหุ้นแบบนี้ที่บอกว่าของตรงนี้ราคาเปลี่ยนเป็นริบบิ้นแดงจะเป็นสัญญาณซื้อ โอเคนะ เป็นสัญญาณซื้อของตรงนี้นะคะ อันนั้นจะเป็นไฮของก่อนหน้านั้น เอาใหม่เอาใหม่ ของตรงนี้นะ ขึ้นลงขึ้นเห็นไหมคะ ตรงนี้จุดต่ำได้ยกไฮขึ้นไปแล้วตอนที่ของตรงนี้นะคะ จริงๆแล้วของตรงนี้ ถ้าพี่ทุกคนติดตามราไม่จำได้ อันนั้นก็คือจะเป็นไฮของเขาทะลุขึ้น ถ้าสมมติ3วันยืนแถวนี้ได้ 1 2 3 4 5 หลายวันยืนได้ พี่ทุกคนสามารถหาจังหวะซื้อได้เลยนะ หลังจากนั้น2วันนี้เป็นไงบ้าง แรงมากริบบิ้นอ้วนอ้วน แล้วก็จะ <laughs> มีรายละเอียดเข้ามาด้วยใช่ไหมคะ หรือถ้าเราซื้อนะคะ แถวแถวนี้เราสามารถหาจังหวะได้เลยนะ โอเค ถ้าเราตอนนี้มีอยู่ก็เหมือนกันสามารถถือไปได้ ถ้าเรายังไม่มีอย่าไปเล่นตามราคานะ โอเคเนาะ ขึ้นมาเล็งก็ต้องระวังนะคะ ถัดไปก็จะเป็นหุ้น next เนาะ next แบบนี้คือวันนี้พูดถึงวันนี้พูดถึงวันนี้ก็พูดถึงวันนี้ก็พูดถึง แต่ว่าหุ้นแบบนี้ก็คือจะเป็น หุ้นที่บอกว่าเก่งตัวมากเหมือนกันนะ แล้วสมัยก่อนก็คือ อันนั้นจะเป็น pattern ที่แนวโน้มคือก็เป็นขาลงใช่ไหมคะ หลังจากนั้น breakout วันเดียวขึ้นมาเยอะพอสมควร ถ้าเรามีอยู่ถือต่อไปได้เลยนะ ตอนนี้ก็เหมือนกัน ก็มีริบบิ้นแดง มีรายใหญ่ให้เราถือก็สามารถถือต่อไปได้ ตอนนี้อย่างนี้แล้วกัน ลามี่คือถัดไป ถึงให้พี่แล้วกัน พอดีเห็นวันนี้มีหุ้นหลายตัวก็น่าสนใจมากๆ แต่ว่าไม่ได้มากกว่า 30 ล้านก็ไม่เป็นไร แถมให้นะคะ ก็คือพี่ทุกคนลองดูนะ ช่วงนี้ pattern แบบนี้เยอะมาก ก็คือเป็นหุ้นที่เขาขึ้น แล้วก็ sideway breakout เห็นไหมคะ ยืนได้ แล้วหุ้นแต่นี้นะคะ เขียวน้อยลง สีแดงมากขึ้น น่าสนใจไหม น่าสนใจ เห็นไหมคะหรือหุ้นแบบนี้นะคะ ถ้าเรารู้ว่าหุ้นแบบนั้นมัน sideway sideway ละ กำลังจะไปเอาละซื้อได้เลยนะคะซื้อได้เลยเลยช่วงนี้นะคะ 2-3 วันนี้ขึ้นแรงมาก แล้วหุ้นตัวนี้ไม่ดูนะ แล้วหุ้น SMNT นะคะใกล้ๆริบบิ้นแดงซื้อใกล้ๆริบบิ้นแดงซื้ออย่าลืมนะเล่นหุ้นมีหลักการริบบิ้นต้องเป็นสีแดงต้องอ้วนตรงนี้คือใกล้ๆริบบิ้นใกล้ๆริบบิ้นแล้วของตรงนี้ต้องมีลายใหญ่ด้วยโอเคเนาะถัดไปหุ้นแบบนั้นไม่ค่อยมีสภาพคล่องผ่านไปนะแต่ว่า ECL นะเมื่อวานเพิ่งสแกนเจอเมื่อวานคือเป็นวันศุกร์เนาะ <laughs> ก็คือวันก่อนหน้านั้นขึ้นตัวนี้ sideway เห็นไหมคะ sideway sideway เห็นไหมคะ breakout ถ้าเรากล้าซื้อวันนี้เราก็ทำกำไรได้ละแล้วแบบนี้คือมีคนติดต่อน้อยลงเห็นไหมมีรายใหญ่มากขึ้น แล้วอย่าลืมนะมีคนถามว่าหุ้นอยู่ตรงไหนชื่อหุ้นอยู่ตรงนี้ ECL โอเคนะ ECL ถัดไปนะคะ โชว์ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ น่ากลัว <laughs> กำไรเยอะมากเนี่ยใกล้ๆซื้อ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 จนถึงปัจจุบันนี้ริบบิ้นแดงไหมริบบิ้นแดงไหมแดงริบบิ้นอ้วนไหมอ้วนแล้วหุ้นแบบนั้นมันมีรายใหญ่ไหมมีคู่คงราคาอย่างมั่นคงจากจุดนี้มาถึงของตรงนี้นะ7วันขึ้นมา 145% เลยอันนั้นจะเป็นหุ้นเล็กถ้าเป็นหุ้นเล็กเราก็ต้องเข้าใจว่าหุ้นเล็กกับหุ้นใหญ่มันต่างกันยังไงนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไม่ต้องรีบกลับบ้านเลยเราไม่จะพูดไวๆนะ <laughs> ถัดไปนะคะโซล่าว้าวแรงมากเหมือนกันนะโอเคเลยพี่ทุกคนลองดูนะคะใกล้ๆริบบิ้นแดงซื้อใกล้ๆแท่งเขียวใกล้ๆริบบิ้นแดงซื้อแท่งเขียวใกล้ๆริบบิ้นแดงซื้อและหุ้นแบบนี้มันมีอะไรคะมันมีเจ้ามือเห็นไหมคะมันมีริบบิ้นแดงหุ้นแบบนี้มีเจ้ามือรี3วันนี้เจ้ามือคู่คงราคาสีแดงตรงนี้นะอย่าง มั่นคงเลยรายใหญ่ล่าราคาหุ้นแบบนั้นก็จะไปได้แรงมากโอเคเนาะถัดไปหุ้นตัวนี้พี่ๆทุกคนน่าจะก็คุ้นเคยอยู่นะเพราะว่าเราเคยพูดถึงตอนที่ของตรงนี้ strong signal ของตัวนี้จะเป็นสัญญาณซื้อและสมาชิกก็มีหุ้นแบบนี้อยู่พอสมควรถ้าพี่คุณติดตามลามี่เคยแจ้งให้พี่ทุกคนว่าเอ๊ะ STA แล้วก็หุ้นตัวนี้ RBF สมาชิกได้มาเยอะมากพอสมควรจำได้ไหม เนี่ย เปลี่ยนเป็นริบบิ้นแดงซื้อไม่ทันริบบิ้นยังเป็นขาขึ้นอ้วนแท่งเขียวใกล้ๆริบบิ้นแดงเห็นไหมคะแล้วหุ้นแบบนั้นมีเจ้ามือซื้อแล้วก็จะถือไปเลยนะเอาใหม่นะจุดซื้อที่ตรงไหน เปลี่ยนเป็นริบบิ้นแดงแท่งเขียวใกล้ๆแท่งเขียวใกล้ๆเห็นไหมคะถือไปเลยช่วงนี้ก็ขึ้นเยอะมากจากจุดนี้มาถึงตรงนี้9วัน 77% ปัญหาก็คือพี่ทุกคนได้สแกนหุ้นไหม ได้สแกนหุ้นแล้วได้ทำการบ้านหรือเปล่าทำการบ้านแล้วกล้าที่จะซื้อตามระบบหรือไม่โอเคนะเลยพี่ทุกคนลองดู TRUBB นะคะ TRUBB โอเคเรามาดูหุ้นของตรงนี้นะคะเห็นไหม ถ้าพี่ทุกคนติดตามลามี่อยู่นะ ก่อนหน้านั้นเคยโชว์ให้100กว่าเปอร์เซ็นต์หลายๆคนนะคะ ที่สมาชิกก็ซื้อใกล้ๆแท่งเขียวใกล้ๆซื้อ แท่งเขียวใกล้ๆซื้อ ขึ้นทุกวันเลยนะ เห็นไหม ขึ้นทุกวันเลย คลาสที่แล้วยังมาพูดถึงว่าสมาชิกได้มา100กว่าเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะลดพอร์ต ขายไป 80% เหลือครึ่งนึง ไม่ใช่ เหลือ 20% 144% ละ เลยที่บอกว่าถ้าเรากลัวโอเคเป็นขายได้ แต่ว่าต้องขายหมดไหมยัง เพราะหุ้นแบบนี้เห็นไหมคะ รายใหญ่ยังอยู่ เขาสามารถควบคุมราคาอย่างมั่นคง ก็สามารถที่ถือไปเลย ถือไปเลย หรือเราใช้ Strong Signal ก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ ให้เราถือตลอดเลยนะ ก็ถือไปได้เลยนะคะ โอเคนะ เนี่ยแท่งเขียวใกล้ๆซื้อ แท่งเขียวใกล้ๆซื้อก็ถือไปเลย เลยเราเล่นหุ้น หุ้นแบบนี้มันมีเจ้ามือสามารถที่จะไปได้อย่างง่ายๆเลยนะ แล้วถัดไปก็จะเป็นหุ้นโอลิของตรงนี้ ก็เป็น pattern แบบนี้เหมือนกันขึ้น แล้วก็เห็นไหมคะ โอเค เป็น pattern ที่เขา sideway แล้วก็ up ขึ้นไปนะคะ ก็ของตรงนี้ก็จะมีคนติดตัวน้อยลง มีรายใหญ่มากขึ้น โอเคนะ ก็ตาม pattern ที่เราเรียนไปนะคะโอเค พี่ทุกคนก็สามารถตัดสินใจเอาได้ละ ถัดไปซูเปอร์นะคะ หุ้นตัวนี้ พี่ทุกคนถ้าติดตามลามี่ตั้งแต่แรกก็รู้ว่าของตรงนี้ซื้อได้ เห็นไหมคะ แล้วก็จะบอกว่าให้ถือตลอดเลย และล่าสุดตรงไหนซื้อได้ เนี่ย แท่งเขียวใกล้ๆซื้อได้ แท่งเขียวใกล้ๆซื้อได้ แล้ววันนี้วันเดียวก็ขึ้นเยอะมากเลยนะ ขึ้นมาตั้ง 13% เลยพี่ทุกคนลองดูนะ เล่นหุ้นไม่ได้ยากที่เราคิดถ้าพี่ทุกคนเชื่อลองเปิดใจนะคะ ขอให้เป็นริบบิ้นแดงอ้วนอ้วนแท่งเขียวใกล้ๆ แท่งเขียวใกล้ๆ พี่ทุกคนสามารถมีโอกาสทำกำไรได้เหมือนกัน จากจุดนี้จนถึงปัจจุบันนี้ 21 วันขึ้นมา 59% เยอะมากนะคะ โอเคเนาะ ถัดไปนะคะ หุ้นคือหุ้นแบบนี้ก็จะมีอะไร มีรายใหญ่ ริมหุ้นมันมีรายใหญ่ไปได้ง่ายนะคะ ถัดไปก็คือหุ้น BDMS นะคะ BDMS เนาะ หุ้นตัวนี้นะคะ sideway อยู่ sideway อยู่ เห็นไหมคะ sideway อยู่ของตรงนี้ แต่ว่าถ้าสมมติว่าหุ้นแบบนี้ตอนนี้เป็นริบบิ้นแดงมาได้ น่าจะพรุ่งนี้เป็นริบบิ้นแดงได้ เขาสามารถที่จะทะลุได้ไหม ถ้าทะลุได้มีโอกาสไหม ก็ตามกราฟหุ้นมาก็มีโอกาสนะ เพราะว่าของคุณติดดอยของตัวนี้น้อยลง สีแดงมีมากขึ้น โอเคเนาะ ถัดไปก็จะเป็นหุ้น GGC นะคะ GGC ของหุ้นตัวนี้นะคะ พี่ทุกคนลองดูเนาะ ลองดูถ้าสมมติว่าเรามีอยู่ทำไงบ้าง ตัวนี้คือ sideway ทะลุแล้วยืนได้ โอเค มีอยู่ก็ถือไปได้เลยนะ มีอยู่ก็ทำตามระบบ เพราะว่าริบบิ้นยังเป็นสีแดงอยู่ คุณติดดอยน้อยลงไหม น้อยลง รายใหญ่ก็ยังอยู่ โอเคนะ แต่ว่าถ้าเรายังไม่มีหุ้นตัวนี้ เรามาดูว่าเราสามารถมีหุ้นสวยกว่านี้ไหม ถ้ามีสวยกว่านี้ เราค่อยไปซื้ออีกทีหนึ่งก็ได้ โอเคเนาะ ถัดไปคือเป็นหุ้น BGC BGC หุ้นที่พี่ๆที่คนทุกคนที่ถาม เห็นไหมคะ แท่งเขียวใกล้ๆริบบิ้นแดง แท่งเขียวใกล้ๆ แท่งเขียวใกล้ๆซื้อ แท่งเขียวใกล้ๆ จริงๆแล้วนะคะ อันนั้นจะเป็นจังหวะที่ถูกต้องในการลงทุน ขึ้น ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง แล้วก็ขึ้น เลยเราซื้อตอนที่แท่งเขียวใกล้ๆริบบิ้นแดงแบบนี้ เราก็จะสามารถหาจังหวะได้ดี แล้วในระยะสั้นก็มีโอกาสขึ้น ถ้าริบบิ้นยังเป็นสีแดงยังอ้วนก็ถือ แล้วหุ้นแบบนี้ก็จะมีรายใหญ่ด้วยนะ มีอยู่ทำไงคะ มีอยู่ทำยังไง เห็นไหมคะหุ้นแบบนั้น sideway ไง ขึ้น sideway up ถ้าเรามีอยู่ทำยังไง เราก็จะมีเจ้ามือ ก็ริบบิ้นแดงไง ก็ถือไป ก็ทำตามระบบได้ โอเคนะคะ โอเค ถัดไปก็คือ ASP นะคะ <laughs> เหลืออีก ไม่ใช่สิเอราวัน เหลืออีก3ตัวนะ วันนี้ไวมากเลย <laughs> วันนี้ต้องรีบกลับบ้าน <laughs> โอเคนะ พี่ทุกคนลองดูนะ จุดต่ำตรงนี้ต้องทำ new high ใช่ไหมคะหุ้นช่วงนี้ก็คือ sideway sideway แล้วก็ของตรงนี้นะคะ pattern เป็นสามเหลี่ยม ของตรงนี้ถ้าเรามีอยู่ทำยังไง ตัวนี้ก็คือ sideway side A sideway ก็มีโอกาสที่เขาทะลุขึ้น ถ้าสมมติว่าของตัวนี้มีเงินทุนไหลเข้าไปเรื่อยๆ ไหลเข้าไปเรื่อยๆนะ แล้วคนติดตัวก็น้อยลง มีอยู่ก็ถือไปได้เลยนะ เลยพี่ทุกคนลองดูนะ ตามโปรแกรมริบบิ้นเขียวให้เราขายตั้งนานแล้วนะ ริบบิ้นเขียวให้ขาย หลังจากนั้นตรงนี้ก็คือเห็นไหมคะ sideway แล้วก็ up ด้วย ถ้าเรามีอยู่สามารถถือต่อไปได้ ถัดไปก็จะเป็นหุ้น ASP ASP นะคะ หุ้นตัวนี้ก็จะแกว่งตัว เยอะอยู่พอสมควรนะ เพราะว่าเนี่ยลงไม่มีเขียวเห็นไหมคะ ไม่มี แล้วของตรงนี้นะคะ เปิดกระตุกลงมา ก็แกว่งตัวมากๆ แต่ว่าถ้าเรามีอยู่ทำยังไง มีอยู่ก็ตอนนี้ก็ให้กำลังจะเป็นริบบิ้นแดงนะ เพราะว่าทะลุขึ้นละ น่าจะพรุ่งนี้ก็จะเป็นริบบิ้นแดง ถ้าสมมติว่าเรามีอยู่ทำตามระบบได้ แต่ว่าอย่าลืมนะ ตัวนี้จะเป็นจุดที่สูง อันนี้จะเป็นแนวต้าน โอเคไหมคะ เป็นแนวต้าน แถวๆนี้เป็นแนวรับแถวๆนี้เลย โอเค ถ้าเรามีอยู่ถือไป แต่ว่าถ้าเรายังไม่มีอยากจะซื้อหุ้นแบบนี้อาจจะต้องพิจารณาอีกทีนึง ลองใช้ Homily ลองไปสแกนหุ้นตัวนะ ถัดไปก็จะเป็นหุ้นวาเห็นไหมคะ หุ้นวาหุ้นตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นไงบ้าง ริบบิ้นเปลี่ยนเป็นสีเขียว บอกว่าแนวโน้มคือลง โอเคนะ ตอนที่เราซื้อก็คือจากริบบิ้นเขียวกลายเป็นแดง อันนั้นเราสามารถซื้อได้ และถ้าเราซื้อแล้วริบบิ้นแดงก็คือถือไปเลยนะคะ ถือไปเลย และระยะเส้นของตัวนี้เป็นแท่งเขียวใกล้ๆริบบิ้นแดงซื้อ ใกล้ๆก็ซื้อ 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 เลยถ้าสมมติว่าเราสามารถที่จะ ทำตามระบบเนี่ยเขียวก็น้อยลง สีแดงก็มากขึ้น พี่ทุกคนก็สามารถทำกำไรได้อยู่เหมือนกัน เห็นไหมคะ เล่นหุ้นง่ายไหม จริงๆแล้วถ้ามีวิธีทำตามระบบ มีความรู้ เล่นหุ้นจริงๆแล้วไม่ได้ยากที่เราคิดนะ เราไม่มีสมาชิกคนหนึ่งน่ารักมาก จริงๆแล้วสมาชิกส่วนใหญ่น่ารักมาก ก็มีสมาชิกคนหนึ่งพี่หลินนะคะ เขาวันนั้นวันศุกร์ส่งคุยกับลามี่ว่าเมื่อก่อน ช่วงแรกที่สมัคร Homily ก็คือเรียกว่าอะไรนะ เพิ่งสมัครก็หลงทาง เพราะยังหาทางไม่ค่อยเจอตอนเล่นๆยังใช้ไม่ค่อยเป็น แต่ว่าพอใช้เป็นแล้วโดยเฉพาะช่วงนี้นะ ดีขึ้น เขาบอกว่าอะไรนะ เมื่อก่อนหลงทางนะ แต่ว่าตอนนี้คือหลงรัก Homily นะคะ เขายังพูดว่าฟังแล้วอ่านแล้วมีความสุขมากเลยนะ เขาก็ยังบอกว่า น่ารักไหมคะ <laughs> เลยสมาชิกเห็นไหมคะ คือเขาช่วงเล่นๆอาจจะเรายังไม่ถนัด แต่ว่าถ้าพี่ทุกคนฟังวิดีโอของลามี่หรืออาจารย์ Homily ทุกคนหาริบบิ้นแดง แท่งเขียวใกล้ๆริบบิ้นแดง ขอให้เราทำตามสัญญาณ พี่ทุกคนก็สามารถหาจังหวะได้เหมือนกัน เห็นไหมคะ แล้วก็จะมีเงินทุนไหลเข้าไปเรื่อยๆ รายใหญ่ก็ถือไป และถ้าสมมติว่าท่านไหนที่สนใจโปรแกรม Homily นะคะ สุดท้ายขอเวลานิดนึง โฆษณาแป๊บเดียวนะคะ กดที่นาฬิกาทรายนะคะ เราสามารถที่จะเลือกสุดตรงนี้นะคะ กดฟิลเตอร์ได้เลยค่ะ หุ้นแบบนี้ก็จะสแกนออกมาได้เลยนะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไป กดเครื่องหมายมากกว่า เราก็จะสามารถไล่ไปดูหุ้นได้เลยนะ ไล่ไปดูเรื่อยๆได้เลย เราจะได้เห็นว่าจริงๆแล้วนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ PPP เนี่ยใกล้ๆซื้อ ใกล้ๆซื้อ ใกล้ๆซื้อ เราก็จะสามารถหาจังหวะได้เยอะพอสมควร เห็นไหมคะ ริบบิ้นแดง ซื้อแล้วก็ถือตามริบบิ้นแดง เห็นไหมคะ แล้วกำกุลริบบิ้นแดง ซื้อแล้วก็ถือตามริบบิ้นแดง ตัวนี้ใกล้ๆเราก็จะสามารถซื้อได้ โอเคเนาะ เลยวันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาที่ <laughs> เป็นวิดีโอง่ายๆ สั้นๆนะ ว้าว TQM ใกล้ๆซื้อ ใกล้ๆซื้อ ใกล้ๆ ช่วงนี้ทำกำไรเยอะมาก เพราะว่าหุ้นมันมีรายใหญ่ควบคุมราคาอย่างมั่นคง ง่ายมากเลย ถ้าถือตามระบบนะก็ทำกำไรได้ โอเค เลยอันนั้นจะเป็นเนื้อหาที่สำคัญของวันนี้นะ วันนี้ เวลาจำกัดนิดนึงนะคะ แล้วเพื่อนๆคนไหนถ้าสนใจทดลอง Homily นะคะ อย่าลืมสามารถที่จะ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ สนใจโปรแกรมนะคะ สามารถที่จะ 099-121-7408 ค้นหาเบอร์โทรนี้ แล้วก็แอดไลน์ได้เลยนะ จะมีโปรแกรมให้ทดลองใช้ฟรี 7 วัน แล้วก็จะมีกลุ่ม Open Chat ให้เข้าไปศึกษาไปด้วยนะคะ โอเคนะ และพี่คนไหนอยากดูหุ้นตัวไหน คอมเมนต์ได้เลยนะ พรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่นะคะ โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ เรามีจะกลับบ้านแล้วนะ โอเค บ๊ายบาย